นิทานเรื่อง เส้นชัยของวาวี วาวีเป็นเด็กหญิงวัย7 ปีที่ร่าเริงสดใส เปี่ยมพลัง แต่พลังมักจะหมดไปอย่างรวดเร็ว หากต้องทำอะไรซ้ำๆนานๆ ยิ่งถ้ากิจกรรมนั้นเป็นสิ่งที่เธอไม่ชอบ พลังก็จะยิ่งหมดเร็วขึ้น แต่ถ้าได้เปลี่ยนกิจกรรมไปเรื่อยๆ และเป็นกิจกรรมสนุกๆของเธอ วาวีก็จะมีพลังแบบไม่จำกัดจนกว่าจะหิว เธอมักจะตื่นแต่เช้า วิ่งเล่นรอบบ้านและชวนคนในบ้านเล่นอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย พ่อหัวเราะ ลูกพ่อเป็นนาฬิกาปลุกที่วิ่งได้จริง ๆ เลย หนูอยากเป็นนักกีฬากับเป็นยูทูบเบอร์ค่ะพ่อ วาวีตอบพลางยืดแขนยืดขา วันหนึ่ง ครูเมย์ประกาศที่โรงเรียนว่า อีก2 สัปดาห์จะมีการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนนะคะ มีกีฬาหลายอย่างเลย ของชั้นเราจะเป็นรุ่นเล็ก เอาละ เริ่มจากใครอยากลงแข่งวิ่งผลัดบ้าง ยกมือเลย วาวีรีบเอาสาเป็นคนแรกแทบกระโดดขึ้น หนูคะ ขอหนูลงแข่งค่ะ หนูจะซ้อมทุกวันเลย คืนนั้นเธอกลับมาบอกพ่อแม่ด้วยตาเป็นประกาย แม่ยิ้ม ดีเลยลูก ถ้าหนูซ้อมทุกวันวันแข่งหนูต้องทำได้ดีแน่ๆ พ่อทำเสียงล้อ แต่ถ้าซ้อมวิ่งแค่วันแรก แล้วหยุด3 วัน แบบนี้เรียกว่า วิ่งผลัดวันประกำพรุ่งนะลูก ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องผลัดให้คนอื่นเลยนะ วาวีหัวรับคิก ไม่มีทาง หนูจะซ้อมทุกวันแน่ๆค่ะ วันแรก วาวีซ้อมวิ่งรอบสนามหน้าบ้านได้ยังไม่ทัน2 รอบ พอเพื่อนข้างบ้านชวนเล่นเชือกกระโดด เธอก็เลิกทันที เดี๋ยวค่อยซ้อมพรุ่งนี้ก็ได้ วิ่งมันเหนื่อย วันที่2เธอเริ่มซ้อม แต่พอเจอแดดแรงก็วิ่งได้แค่ครึ่งรอบ แดดจะเผาหนูไหมแล้วค่ะแน่ หนูขอพักก่อนนะ แม่หัวเราะเบาๆ ก็ได้ลูก แต่ตอนเย็นอย่าลืมกลับมาซ้อมต่อนะ พอตกเย็น วาวีมัวแต่เล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือจนลืมซ้อมอีก ไว้พรุ่งนี้ละกัน เธอพูดพร้อมหัวเราะ และวันพรุ่งนี้ก็กลายเป็นวันมะรืนอย่างเงียบๆจนกระทั่งคืนก่อนวันแข่ง วาวีนั่งมัดเชือกรองเท้าด้วยความตื่นเต้น พรุ่งนี้หนูจะวิ่งเร็วที่สุดในโลกเลย พ่อยิ้ม ลูกซ้อมครบตามตารางไหมเนี่ย วาวีตอบอย่างมั่นใจ วิ่งแค่นี้สบายอยู่แล้ว หนูซ้อมในใจทุกวันเลยค่ะพ่อ แม่กลั้นหัวเราะ <laughs> ซ้อมในใจมันไม่ทำให้ขามีแรงนะลูก เช้าวันแข่งขัน สนามครึกครื้น เสียงเพลง เสียงเชียร์เต็มไปหมด วาวีเป็นไมล์ที่หนึ่งของการวิ่งผลัด ยืนอยู่ที่เส้นสตาร์ท ใจเต้นแรง พอเสียงนกหวีดดัง เธอออกตัวแรงและวิ่งสุดกำลัง แต่พอวิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่ เธอเริ่มหอบ หายใจไม่ทัน ถึงแม้ว่าขาจะยังไม่ทันล้า แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันไม่มีกำลังอาจจะเลย โอ๊ยเหนื่อยแล้วหนูอยากพัก ระหว่างที่เธอชะลอฝีเท้า เพื่อนจากอีกทีมวิ่งแซงไปอย่างรวดเร็ว วาวีกัดฟันพยายามวิ่ง จนส่งไม้ต่อให้กับคนที่สองได้ แต่ก็ยังช้ากว่าทีมอื่น ทีมเธอเข้าเส้นชัยเป็นที่สาม ตอนรับรางวัล เธอยิ้มจางๆ พ่อแม่ตบมือให้ดังลั่น แต่แม่เห็นแววตาลูกแล้วรู้ทันทีว่า วาวีกำลังเสียใจ หลังจากกลับบ้าน เธอนั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้ แม่พูดเบาๆ วันนี้แม่เห็นหนูพยายามแล้วนะลูก แต่หนูคงเหนื่อยมากเลยตอนท้ายใช่ไหม วาวีพยักหน้า หนูซ้อมน้อยเองค่ะ หนูมัวแต่เล่น พ่อหัวเราะเบาๆ ก็ลูกพ่อซ้อมบนจอมือถือซะเยอะนี่นาพ่อไม่ค่อยได้ออกแรงจริง กล้ามเนื้อกับการหายใจเลยเป็นปัญหา บาวียิ้มแทงน้ำตา จริงค่ะพ่อ หนูอยากลองอีกครั้งจังเลย หนูอยากวิ่งจนถึงเส้นชัยแบบไม่หอบ แม่กอดลูกเบาๆ ไม่เป็นไรลูก ความผิดพลาดวันนี้มันดีนะ มันทำให้เห็นว่าถ้าเราทิ้งความตั้งใจ เราอาจจะไปถึงเป้าหมายได้ไม่ดี หรืออาจจะไม่ไปถึงเป้าหมายเลย หลังจากนั้น ทุกเย็นหลังเลิกเรียน วาวีจะเปลี่ยนชุดแล้วออกมาวิ่งรอบบ้านกับพ่อ บางวันฝนตก พ่อก็ตะโกน วิ่งในบ้านก็ได้ลูก เดี๋ยวพ่อคอยจับเวลาให้ แม่มักยืนถือขวดน้ำรออยู่ตรงประตู พักได้แต่ห้ามเลิกก่อนถึงรอบสุดท้ายนะ1 เดือนต่อมา โรงเรียนจัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง วาวีไม่พลาดที่จะลงสมัคร คราวนี้เธอไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่เธอก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่หยุดเลยตลอดทาง เธอเข้าเส้นชัยด้วยรอยยิ้มกว้างที่สุดในสนาม พ่อแม่วิ่งมากอด เยี่ยมมากลูก หนูทำได้เพราะไม่ยอมแพ้ วาวียิ้ม หนูเรียนรู้แล้วค่ะ ความตั้งใจที่ไม่ต่อเนื่อง มันไม่พาไปถึงไหนเลย ข้อคิดจากนิทาน ความมุมานะไม่ใช่เริ่มต้นแรงที่สุด แต่คือการทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่หยุดกลางทาง แม้จะเหนื่อยหรือเบื่อ แต่ถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆ งานก็จะเสร็จ และเราจะภูมิใจในตัวเองมากที่สุด